นิยามความสำเร็จของคุณคืออะไรครับคำตอบของคุณคืออะไรกันบ้าง ความสำเร็จของคุณคือเงินใช่ไหม หรือว่าคือบ้าน งานตำแหน่งระดับสูงหรือเปล่า หรือว่าการได้สิ่งที่ตัวเองรักและตัวเองต้องการมากที่สุด การได้เป็นคนที่ทุกคนห่วงใย นั่นคือความสำเร็จของคุณใช่หรือเปล่า สิ่งที่น่าสนใจก็คือทุกคนเนี่ยตอบไม่เหมือนกันแน่นอน แต่เราทุกคนเนี่ยเคยถูกสอนให้เชื่อคล้ายๆกัน ลองคิดดูดีๆนะครับนะคำนิยามความสำเร็จของคุณเกิดจากใครครับ ย้อนกลับมาสู่วัยเด็ก การที่เราเรียนเนี่ยเพื่อให้ได้คะแนนที่ดี เราเข้าเรียนมหาลัยดีๆ เพื่อให้พ่อแม่ภาคภูมิใจ เราอยากได้งานดีๆ เพื่อให้คนส่วนใหญ่มองว่าเราเป็นคนดี แล้วคำถามคือจริง ๆ แล้วเราทำเพื่อใคร คุณอาจจะทำเพื่อให้สังคมยอมรับ เพื่อไม่อยากให้ตกขบวนรถที่ทุกคนกำลังมุ่งสู่ความสำเร็จ กลัวจะไม่มีค่าในสายตาคนอื่น ซึ่งสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยคุณทำเพื่อสิ่งนี้ใช่หรือเปล่า จากหนังสือแรงบันดาลใจยอดฮิตนะครับผมชื่อว่า The Art of Possibility ของคุณโรสมันนะครับและคุณเบนจามินแซนเดอร์ได้ชวนให้เราทบทวนนะครับผมว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเรากำลังอยู่ในเกมที่คนอื่นตั้งกติกาไว้หรือเปล่า หรือว่าเป็นเกมที่คุณสร้างมันเองขึ้นมา คนส่วนใหญ่คิดว่าความสำเร็จเนี่ยคือการไปสู่จุดเป้าหมายที่เราต้องการ แต่จริงๆแล้วมันอาจจะหมายถึงแค่อิสรภาพของการเลือกเส้นทางในการเดินก็ได้ บางคนมีเงินมากขึ้น แต่ว่าไม่มีเวลาอยู่กับครอบครัว บางคนมีชื่อเสียงมากมายครับ แต่ไม่เหลือความสงบในหัวใจ บางคนทำงานที่ใครๆก็อิจฉา แต่ทุกวันเนี่ยอยู่โดยไม่มีความสุขเลยสักวัน แล้วตัวคุณล่ะอยากประสบความสำเร็จแบบไหนกันครับ ซึ่งการนิยามของแต่ละคนนะครับมีความแตกต่างกัน แต่มันอยู่ตรงจุดที่ว่าคุณจะเริ่มเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองหรือยัง ซึ่งในหนังสือเล่มนี้นะครับผมเขาได้เล่าถึงการให้คะแนนตัวเอง ก่อนที่เราจะทำอะไรก็ตามเราให้ A แก่ตัวเองก่อนนะครับ ไม่ใช่เพียงเพราะว่าเราสมบูรณ์แบบนะครับผมแต่เป็นเพราะว่าเรากล้าที่จะเริ่มด้วยความเชื่อมั่นของตัวเองครับ เพราะว่าเมื่อคุณเนี่ยไม่ต้องพิสูจน์ความสำเร็จให้กับใครดู คุณจะเลือกเส้นทางที่มีความหมายกับตัวเองจริง ๆ ได้ ซึ่งผมอยากให้ทุกคนนะครับลองเขียนคำว่าความสำเร็จของฉันในกระดาษดูนะครับ แล้วลองตอบคำถามข้อนี้ดูว่า ถ้าไม่มีใครคาดหวังอะไรจากฉันเลย ฉันอยากจะใช้ชีวิตแบบไหนกันแน่ เพราะว่าความสำเร็จครับไม่ใช่เรื่องปลายทางเสมอไป แต่มันสำคัญอยู่ตรงที่การเลือกเส้นทางของตัวเราเอง และอย่าปล่อยให้สังคมและใครบางคนนะครับผมมานิยามชีวิตของคุณแทนตัวคุณเองนะครับ เพราะคำว่าดีพอหรือประสบความสำเร็จเนี่ยไม่มีสูตรตายตัว และถ้ายิ่งคุณรู้คำตอบนะครับนะว่าความสำเร็จของคุณเนี่ยเกิดขึ้นเพื่อตัวฉันเองนะครับ คุณจะเริ่มต้นเดินและขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างจากภายในของคุณครับ ไม่ใช่เกิดจากแรงกดดันจากภายนอก เพราะว่าแรงขับเคลื่อนจากภายใน คือพลังที่แท้จริงสู่ความสำเร็จของตัวคุณเอง และถ้าเกิดคุณดูจบมาถึงตอนนี้นะครับผมลองคอมเมนต์สามคำครับที่คุณอยากจะใช้นิยามความสำเร็จของตัวเอง ผมเนี่ยอยากรู้มากเลยและผมจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยครับ อย่าลืมนะครับทุกคำนิยามของความสำเร็จจะต้องเกิดจากเส้นทางของตัวคุณเอง ถ้าเกิดคุณชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม Next You เพื่อคุณในเวอร์ชันที่ดีขึ้นต่อๆไปครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม